เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุก บุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องราง หรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้เข้ามาพบปะพูดคุยกับแฟนคลับทุกๆท่าน และก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอนะครับก็ต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง นะและที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะ ที่วางไว้อยู่ตรง อันนี้นะครับนะเป็นมีดพับนะเป็นมีดพับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ แล้วก็ วางไว้นะครับนะ ให้ท่านได้รับชมไปด้วยแต่ที่จะมาเปิดนะครับนะให้ท่านได้รับชมก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดด้ามงาแกะนะครับด้ามงาฝักไม้นะ แต่เป็นด้ามงาแกะ พ่อปู่ฤาษีนะพ่อปู่ฤาษีอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแกะเป็น ท้าวเวสนะครับนะ จะมาให้ ท่านได้รับชมวันนี้นะ เอาล่ะนะครับก็วันนี้นะครับนะ ก็จะใช้เวลานะครับในการทำคลิปนี้ก็ พอประมาณนะครับนะจะไม่ให้นานมากนะ ก็จะขออนุญาตหยิบนะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดด้ามงาแกะนะ นี่นะครับเป็นมีดด้ามงาแกะนะ เดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้เห็นชัดๆนะครับนะ นี่ถือว่าการ ทำคลิปนะครับแต่ละคลิปนะแต่ละวิดีโอนั้น ผมต้องการให้ท่านได้เห็นให้ชัดๆนะครับต้องการซูมให้ ท่านได้ดูนะแบบ ไม่ต้องมาเขาเรียกว่าหมกเม็ดกันว่ากันง่ายนะครับนะ เอามาให้ท่านได้รับชมนะ ให้ชัดๆว่ากันง่ายนะครับนะ คนจะบอกว่าดีหรือว่าไม่ดีนั้นผมว่า ควรจะเป็นท่านผู้ชมมากกว่านะครับนะคนพูดก็ จริงๆจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนะครับแต่ถ้าพูดไปแล้วของไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ เพราะนั้นก็คือเราต้องอยู่ในความเป็นจริงนะ นี่นะครับนะเป็นงาแกะนะครับนะ เป็นงาดิบๆเป็นงาแกะนะแบบนี้นะครับนะ พยายามจะให้ท่านได้ดูชัดๆนะครับอันนี้เป็นลายหางแย้นะ ตรงด้านข้างนะครับทั้งสองด้านเลยนี่นะ นะครับก็จะแกะ ด้วยความปราณีตนะครับด้วยความวิจิตรนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นี่นะ ก็เป็นแหม79นะ กันก้านยาวนะครับก็เรียกว่า มีดแบบนี้จะหาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะ นะครับนะลองเข้ามาติดตามรับชมดูนะครับนะเข้ามาติดตามรับชมดูนะ ที่สำคัญมีดเป็นมีดยุคปลายนะครับนะเป็นมีดยุคปลายเป็นงานของช่าง สอนนะ เป็นงานของช่างสอนนะครับนะก็เป็นมีดหน้าเกี้ยวนะ เป็นมีดหน้าเกี้ยวเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับนะเอาละนะครับเราดูข้างนอกพอ เป็นที่เขาเรียกว่า สังเขปนะครับนะ ก็จะเห็นโดยความปราณีตเห็นความวิจิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหมนะ หรือจะเป็นในเรื่องของ ไม้นะครับนะ ก็ได้มาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับนะ นี่ก็แม้จะเป็นเชือกรัดนะครับแต่มีตะกรุดฝังอยู่ทั้งหมด4ดอกนะนี่นะก็ นะครับเป็น มาในสภาพเดิมๆนะครับนะ มีดทุกเล่มนะครับที่ผมได้นำมาให้ท่านได้รับชมนั้น เป็นมีด มาจากบ้านๆนะครับนะ ของที่ดีเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนนะครับนะชาวบ้านล้วนๆเลยนะครับนะ ผมเองก็เป็นผู้หนึ่งนะครับนะอะไรก็ตามที่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนจะใกล้จะไกลก็ เรียกว่าถ้าเป็นขึ้นชื่อหลวงพ่อเดิมนะครับนะไปทุกที่นะว่ากันง่ายนะขอให้ ทีมงานบอกมานะครับนะ ก็ด้วยความยินดีนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะ เอาล่ะครับก็ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ ไปแล้วนะครับนะดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะ นี่ก็ลองมาดูในส่วนของภายในบ้างล่ะนะ นะครับนะมาดูในส่วนของภายในนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนี่นะก็นะครับ ภายในนะครับนะที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็น อายันนะโมพุทธายะนะ เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับก็บ่งบอกนะ การตอกด้วยมือนะการตอกด้วยมือนี่นะ เป็นศิลปะนะครับของช่างสอนนะครับก็เติมด้วยตัวอูขนาดใหญ่นี่นะ สันมีดจะหนามากเลยทีเดียวนะครับสันมีดจะหนามากนะ ส่วนด้านนี้จะเป็นพระปิตานะครับนะ ก็มีตัวอุนะครับนะอยู่ตรงหัวนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเกี้ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็จะนะ นะครับนะฝักจะแน่นนิดหนึ่งนะครับนะจะแน่นนิดหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาต ถอดนะครับนะ นี่นะก็จะแน่นนิดหนึ่งนะครับก็ ต้องดึงออกแรงนิดหนึ่งว่ากันง่ายนะ นี่ครับก็ ด้านหนึ่งนะครับด้านหนึ่งจะตอกนะ ลงอักขระเอาไว้นะครับนี่นะ เท่าที่ดูแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับนะลงอักขระอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวก็ดูไปคร่าวๆก่อนนะ ผมจะสไลด์ให้ท่านดูนะครับนะช้าๆนะช้าๆนี่นะครับ นะก็มีดเล่มนี้นะครับจะ เหมือนเป็นมีดสั่งทำพิเศษนะครับนะมีความปราณีตมากเลยทีเดียวนะ นะครับส่วนใหญ่มีดแบบนี้จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กันนะ นะครับนะ ก็นี่ฝั่งนี้จะเป็นลายตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับนะ เป็นงานของช่างสอนเป็นศิลปะของช่างสอนนะ พูดถึงช่างสอนก็เป็นอีกช่างนะครับอีกผู้หนึ่งนะ เป็นช่างที่หลวงพ่อท่านได้คัดสรรเป็นช่างที่หลวงพ่อได้คัดเลือกเอาไว้นะ ได้ตีมีดส่งให้กับทางวัดหนองโพหรือว่าส่งให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นช่างยุคกลางนะ นี่ก็มาให้ท่านได้ดูนะครับนะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยมนต์ขลังเลยทีเดียวนะ เมื่อสักครู่นี้เราดูในส่วนของภายนอกของฝักนะครับก็ที่นี่ก็มาดูในส่วนของภายในนะ ที่เราเห็นภายนอกนะครับนะก็ว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะ นี่นะครับก็เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนะภายในก็เรียกว่า มีรอยผุบ้างนะ นี่นะก็เอามาให้ดูนะเมื่อดูกันแล้วก็อยากให้ดูแบบทุกแง่ทุกซอกทุกมุมว่ากันง่ายนะ นี่นะครับก็เอามาให้เห็นนะทีนี้ก่อนนะครับเราไปดูในส่วนของการตอกลายนะ มาดูด้านหน้าเกี้ยวก่อนนะครับนะ ตรงหน้าหน้านี้จะตอกคำว่าตัวอุนะครับนะแต่ก็ตัวมะตัวอะนะครับอ่านว่ามะอะอุนะ 3ตัวนะครับอักขระ3ตัวนะเป็นมะอะอุนะครับส่วนในตัวนาคนะครับเท่าที่ผมดูแล้วนะ ก็จะตอก บทพระคาถาพระเจ้า16พระองค์นะ จะตอกคำว่านะมานะอะนะครับนกนอะกอนอะนะอะกะอังนะ ก็จะตอกเอาไว้นะครับนะเป็น บทพระคาถาทั้งหมด16ตัวนะ ครับนะจะตอกในข้างหน้าจะตัวนะนะครับนะตัวนะตัวมะตัวนะแล้วก็ตัวอะนะอ่านว่านะมะนะอะนะครับนกน อะนะครับนะ แล้วก็ นะ นะอะกะอังนะครับนะนะมะนะอะนกนะกะกอนอะแล้วก็นะอะกะอังนะ ก็จะนะครับส่วนด้านนะครับนะตรงหลังหน้านี้จะตอกมีอักขระทั้งหมด4ตัวนะตอกคำว่านะมะพะทะเอาไว้นะครับเป็น ธาตุนะเป็นธาตุทั้ง4นะ เสริมเรียกว่า ตัวนี้สำคัญมากนะครับนะเป็นอักขระที่สำคัญมากนะ เป็นตัวเสริมให้ บท ทุกบทมีความเข้มขลังมากขึ้นว่ากันง่ายนะครับนะเยี่ยมมาดูส่วนของหางนาคนะ จะตอกข้างบนนี้เขียนว่านะครับออกคำว่าอรหังพุทโธนะ ก็คือ ตรงหางนาคนะครับนะแล้วก็มีตัวอุขนาดใหญ่แล้วก็ปิดท้ายด้วยพระปิดตานะ ทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับมาดูอีกด้านหนึ่งนะ นะครับนะอีกด้านหนึ่งก็อย่างที่ท่านดูนะครับนะเป็น ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะ เป็น นะโมพุทธายะนะครับแล้วก็เป็นตัวอุขนาดใหญ่นะ ส่วน2แถวนะครับอันนี้ที่ดูแล้วนะครับเป็นบทอีปิโสเรือนเตี้ยนะ นะครับนะได้ ยกเอาบทอีปิโสทั้งหมดนะครับนะทั้งบทเนี่ยมาย่อให้เหลือเพียง2แถวนะถือว่าเป็นหัวใจของบทอีปิโสว่ากันง่ายนะครับนะ ตอบ คำว่าอิติปิโสวิเสเสอินะครับนะอิเสเสพุทธนาเมอินะ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับอันนี้ก็เป็น บทอิติปิโสเหรียญเตี้ยนะครับและก็เติมด้วยตัวอุนะครับขนาดใหญ่ตรงปลายมีดนะนี่นะก็ ถือว่ามีมนต์ขลังนะครับมีความเข้มขลังมากๆเลยทีเดียวแหละนะ นี่นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ตอกนะครับนะเอาไว้นะ เป็นนั้นว่าลองดูนะครับนะเมื่อดูแล้วนะครับเมื่อท่านชมแล้วท่านสงสัยตรงไหนอย่างไรก็ อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นแหละนะ หรือว่าก็ชอบนะครับนะ อยากจะเช่าหาบูชานะครับก็ด้วยความยินดีแบ่งนะ นะครับนะด้วยความยินดีนะก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนะ นี้เรามาดูในส่วนของกันนะครับกันนี้ถือว่าเป็นจุดเรียกว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับนะ เป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อหรือว่าจะเป็นแผ่นตะกรุดนะ และก็ผงต่างๆนะครับที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้ก็จะถูกบรรจุเข้าไปในกันหรือเรียกว่าแกนกลางของมีดนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะถูกปิดด้วยข้างนะครับนะ ถ้าเป็นมีดยุคกลางเนี่ยนะครับนะก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าโลหะนะครับเพื่อปิดนะ ปิดข้างอีกทีว่ากันง่ายนะครับนะให้เกิดความแข็งแรงนะหรือให้กันพวกมวลสารสำคัญสำคัญนะครับหลุดล่อนออกมานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น มีดยุคกลางนั้นนะครับจะถูก พัฒนานะครับหรือสร้างด้วยความปราณีตนะครับนะ ด้วยความวิจิตรว่ากันง่ายนะครับนะ นี่ก่อนจบนะครับมาดูในส่วนของ เขาเรียกว่าด้ามอีกทีหนึ่งนะครับนะตามที่ด้ามนี้ผมได้ ให้ท่านชมในเบื้องต้นไปแล้วนะครับนะก็จะ ให้ดูนะครับก่อนจบสักนิดหนึ่งนะครับนะการตอกลายนะ หรือว่าคราบใครต่างๆนะครับก็ลองเข้ามาพินิจพิจารณาดูนะครับนะ มีดทุกเล่มนะครับได้มาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับรักษาความเดิมๆนะ ไม่มีการเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะก็ คงสภาพเดิมๆเอาไว้ว่ากันง่ายนะครับนะตอกย้ำนะครับนะมีดทุกเล่มนะครับได้มาจากบ้านๆนะครับนะ ก็คือหลวงพ่อเดิมดีๆอยู่ที่ไหนก็ไปทุกที่นะครับนะไปทุกที่ต้องเรียนอย่างนั้นนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมด14กับ17วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับหากท่านเห็นว่าตรงไหนนะครับนะเป็นประโยชน์นะ หรือว่าตรงไหนที่เห็นแล้วนะครับนะ ว่ามีประโยชน์จริงๆนะครับนะในการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการ กดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร อย่าเก็บปัญหาอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะ กายท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ